Meta8News ครบสดทุกข่าว
ไม่ได้ตั้งใจปกติคือไม่ได้คิดอะไรด้วยไม่ได้โปรโมทไม่ได้อะไรด้วยนะแบบว่าทำรายการมาก็คืออัดเพราะว่า เหมือนแบบว่าเรา ไปถ่ายโฆษณาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะบอกว่าเฮ้ย มันจะต้องมีรายการออนไลน์ support แล้วตัวเราเองกว่าเราจะว่างอะไรเงี้ย มันก็จะว่างหลังเที่ยงคืนทุกวันอ่ะ
อืม
แล้วจะมีใครที่แบบมานั่งรอเราถ่ายเที่ยงคืนได้อะไรเงี้ย จนวันนึงทุกคนก็แก้ปัญหาด้วยกันเอาละขึ้นรายการนี้เลยแล้วกัน
อืม
ก็ที่จริงทำมาเมื่อวาน อยู่ดีๆก็เอาจากแม่ลีน่าต้องขอโทษ แพรรี่
อืม
กับขอโทษแม่ลีน่าทั้งคู่อันนี้ต้องขอโทษทั้งคู่จริง จากที่แบบว่าวันนั้นน่ะเราจะถ่ายของสองเทปอยู่แล้ว ก็ บ้านมันก็จะแบบมีห้องหลายห้องอ่ะนึกออกป่ะก็ให้คุณลีน่าจังอยู่ตรงนู้น ปรากฏว่าตอนจบอ่ะทีมงานบอกเฮ้ยขอไลฟ์หน่อย5 4 3 2โอ้โหแม่ลีน่าเขาก็เล่นใหญ่อยู่แล้วก็เล่นแบบ4 3 2แบบบางคนถามว่าโอ้โหทำไมเล่นใหญ่ขนาดนั้นแต่ก็รู้นะว่า เวลานางเล่นแล้วเบรกไม่อยู่อ่ะ
อืม
นางเล่นแล้วแบบว่าเบรกไม่อยู่ก็เข้าใจนางนะ แต่ก็ แพรรี่อ่ะเชื่อไหมว่าตอนแรกอ่ะ ใครไปจับหัวเขาเนี่ยเขาพูดแม่ อย่าเล่นผมหนูเลยอันนี้คือเขาพูดกับแม่ดำส่วนตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ย ว่าเหมือนประมาณนางไปเล่นหนังพี่พศใช่ไหมล่ะแล้วโดนกระชากวิกนางบอกอันนั้นอ่ะคือมีการเตรียมมาก่อนมันหนังแต่หมายถึงว่า
อืม
อันเนี้ยอยู่ดีๆเราไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นนะเว้ยเหมือนกับมันจะกอดลากันอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
เขาก็แบบช่วงที่แบบคิดว่ากำลังไลฟ์อยู่คงไปดึง แล้วหลุดจริงๆก็ รู้เลยว่าแพรรี่แบบ น้ำตาไหลเลยอะไรเงี้ย
วินาทีนั้นเราคือช็อกตกใจ
ช็อกบ้าใครจะไม่ช็อกล่ะ ช็อกแบบว่าเฮ้ยมันทุกอย่างมันจะจบดีๆอ่ะ
อ่า
จบแบบไม่รู้มันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยนางก็เดินไป นางไปร้องไห้ในห้องน้ำ
ใช่
อืม
เหมือนไปแบบไปฮึบในห้องน้
ไปวึบเฮ้ยคือแบบว่า
อืม
คือพระดำมารู้อีกทีคือลูกน้องพระดำวิ่งออกมาบอกว่าเฮ้ยแม่ พี่แพรรี่เขา ร้องไห้เราก็แต่ตอนนั้นคือช็อกอยู่แล้วรู้ว่าแบบ รู้ว่าแบบว่ามันหนักแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยเรียก พี่ลีน่ามาพี่ลีน่าขอคุยด้วยหน่อยสิอะไรเงี้ย
ำอ่า
มันจะตอนนี้เขาไลฟ์อยู่นะตอนที่ในระหว่างที่ แพรรี่ไลฟ์เพราะบ้านแพรรี่ก็ไม่ได้อยู่ไกลกับบ้านมดดำไง
อืม
แล้วก็ในระหว่างที่เขาไลฟ์อยู่อะ ทุกคนก็อึ๊กอักอักว่าจะบอกพี่ลีน่าไงเพราะว่าพี่ลีน่าก็ต้องถ่ายต่อไปใช่ไหมล่ะ
อืม
มันบอกเอางี้มดดำตัดสินใจบอกเองแล้วกัน
อืม
ว่าเนี่ยต้องขอโทษเขานะอะไรเงี้ย
แต่ตอนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเราไม่ได้มาเคลียร์ใจกันสามคนด้วยกันไม่
ไม่เคลียร์จะไปเคลียร์เพราะว่า ตัวเราเองก็ต้องทำงานใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วก็ มดดำมารู้อีกทีคือกำลังเปลี่ยนชุดอยู่แล้วก็
แพรรี่ไลฟ์
แพรรี่เขาไลฟ์ไปแล้วอะไรเงี้ยเขาพูดคำหนึ่งที่เราก็สะอึกกันนะว่า
อืม
หัววิกของเขาก็เหมือนหัวครูเขาอะไรเงี้ย
อืม
ไปดึงเขาเขาก็รู้สึก
อืม
คุณลีน่าจังเขาก็บอกว่ามันก็คือการแสดงแต่เราก็ไม่รู้ว่า โอ้โหมันไม่รู้ว่าจะแสดงเพราะมันไลฟ์อยู่อ่ะ
อ่า
ก็คือยืนยันว่าไม่มีการจัดฉากเรียกเรตติ้ง
มัน ไม่เคยจัดฉากอยู่แล้วมั้งคะชีวิตนี้คือแบบ
อืมอืม
ถ้าจัดฉากอย่างนั้นคงไม่จัดฉากเพราะมันชอบอยู่เฉยๆ
อืม
อืมอืม
มดดำไม่ได้ชอบอยู่แบบโอ้โหแบบก็รู้จักมดดำอยู่นะ
อย่างสถานการณ์ตอนนั้นก็คือคุณแพรรี่ก็ถ่ายรายการจบไปยังคะที่ช่อง
จบแล้ว
อ๋อก็เหลือแค่
คือประเด็นน่ะคือนางจบแล้วแต่นางอะหวังดีกับเราด้วยนะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
พี่มดไลฟ์สิเดี๋ยวหนูช่วยแชร์ในเพจให้
อ่
อ๋อ
คือความหวังดีของนางเราถึงรู้สึกผิดทั้งคู่นึกออกป่ะถามว่าอันนั้นใช่คอนเทนต์มันไม่ใช่คอนเทนต์คือปรากฏว่าเหมือนรายการใหม่อ่ะมดดำก็พูดกับทุกคนว่าพูดคือเรื่องแล้วพูดว่า
า อืม
เฮ้ยถ้า3 EP แล้วมันไม่มีคนดูเรากลับไปทำของเราเหมือนเดิมเราอยู่ได้แล้วนะอะไรเงี้ย
อืม
สองทุกคนก็เลยถึงบอกว่ามดดำไม่รู้จะอะไรได้แต่ขอโทษทั้งคู่เพราะทั้งคู่อ่ะ
อืม
อยากจะช่วยไลฟ์ให้
อืม
ไลฟ์ในเพจของตัวเองอย่างเงี้ยมดดำก็เอาคลิปลงใน TikTok นั่นแหละที่เราคุยวันนั้นอ่ะแต่วันนี้เมื่อเช้าเห็นเขาบอก
ก็ อ่า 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 แต่เมื่อเช้ามา
แต่พอ
เขาไลฟ์
ใหม่
มาไลฟ์ก็กลายเป็นอีก
เป็นอีกเรื่องนึงเลย
แบบนึงใช
เป็นอีกคนหนึ่ง
ใช่ไหม
่
เลยอืมเขาก็บอกทุกอย่างมันไม่ใช่การแสมันคือการแสดงแล้วเขาก็แบบเขาไม่ได้รู้สึกผิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ว่ามัน
แต่ที่เขาพูดกับพี่มดดำเขาพูดอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม
เขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกผิด เขาก็บอกว่า คือมดดำว่าตอนที่นางคุยกับมดดำอ่ะนางคงช็อก
อืม อืมอืมอืม
เอาจริงๆนะนางคงช็อกแล้วนางคงกลับไปบ้านแล้วนางเพราะมันไลฟ์เมื่อไหร่นะเมื่อเช้า
มันใช่เมื่อ
ใช่เมื่อกลางวัน บ่าย
นางก็คงจะสละตะเราคงจะไลฟ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยป่ะยังไม่ได้
ๆอืม
รอบหนึ่งไหม
คุยกับใครเลยอ่ะเพราะว่าเหมือนเราทำรายการเราจะรู้ว่าคำตอบคืออะไรจบ
อืม อืมอืมอืม
แต่อันเนี้ยคือแบบ เช้ามายังคุยกับพี่ต้นชลพีอะไรเกิดขึ้นวะพี่
อืม
เราทำอะไรกันวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะเช้ามาโอ้ Twitter พี่ทัวร์ลงหนูก่อนหรือเปล่าอย่างแรกหนูไม่เกี่ยวข้องนะเรื่องเนี้ย
อืม
ปรากฏก็บอกว่า มันกลายเป็นแบบว่า TikTok เต็มไปหมดเลยใช่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็งงก็ยังงงยังคุยกับไอ้ปาล์มอยู่ปาล์มเราทำอะไรกันวะอะไรเงี้ย
แบบนั้นอยู่
ฟังมาดำนะ
อ่า
อืม
คือวันนั้นอะเริ่มจากแต่ตีท้ายครัวปรากฏว่าตัวเองอะเป็นคนไปรับปากเขา
อืม
ว่าเออแม่เดี๋ยวหนูหางานให้นะอะไรเงี้ยเพราะเราก็รู้สึก
สงสาร
อยากอันนี้ความส่วนตัวนะ
อ่า
เห็น นางบอกว่านางข้าวนางก็ต้องเอามาอุ่นกินอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม อืมอืม
ก็ไปสัญญากับนางไงแล้วก็ จริงๆแล้วก็ เอาจากใจไม่ได้เป็นคนดีนะแต่ก็แอบสงสารนางอะ
อืม
โดยที่เฉพาะนางบอกว่าเนี่ยเหมือนคลินิกที่นางทำก็ปิดไปเหมือน
อืม
นางไม่มีรายได้เราก็รู้สึกว่าเอ้ยอะไรช่วยกันได้
อืม
เราเมื่อก่อนเราก็เคยหากินกับเขา เราพูดกันแบบตรงๆเมื่อก่อนตอนที่เราแบบอยากจะสัมภาษณ์อะไรแรงๆอะไรเงี้ยเราก็เอาเข้ามาแต่ตอนนั้นไปรับปากเขาอะไรเงี้ย
อืม
ไปรับปากเขาว่าเดี๋ยวมาออกรายการนะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อุตส่าห์มานั่งรอเรา 4-5 ทุ่มแพรรี่อีกมัมถึงบอกว่าแพรรี่นี่หนักกว่ามานั่งรอมัมแต่5 โมงนะ
อืมเพื่อมาออกรายการ
เพื่อแบบมานั่งรอมาคือแต่บ้านมดดำเหมือนมานั่งเล่นกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย ตั้งแต่5 โมงนะ แล้วเหตุการณ์วันนั้นมันตี 2แล้วมั้งที่เกิดขึ้นตี
อืม
1 กว่า
หนึ่งกว่า
คิดดูสิแต่ละคนแบบ มันจะต้องโกรธใครว่าโกรธตัวเราเองเนี่ยแหละเราทำอะไรอยู่วะแล้วใต้แต่ขอโทษทั้งสองฝ่ายนะก็คืออันนี้จากใจจริงทุกอย่างเลยอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วอ่ะ
อืม ค่ะละ
แล้วหลังจากนี้รายการจะยังไงต่อเมื่อกี้เห็นมันบ่นว่าจะไม่อยากทำ
ก็เหนื่อยอ่ะก็ถามว่าเอาไงต่อวะ
ยังอยากทำ
ก็มันก็ทำสัญญากับบริษัทเขาไปแล้วอ่ะ
อืมอืมกับทางพี่ลีน่าเองก็ยัง
อ๋อ ก็ไปต่อ
มาร่วมไหมคะหรือว่า
เขาไม่ได้เป็นพิธีกรนะคะ
จะ อ่า
หมายถึงว่า
เป็นแขกรับเชิญ
จะ
เหมือน มันแก้ปัญหาด้วยการรายการนี้คือ มันไม่มีคิวไปถ่ายที่ไหนด้วยความที่ตารางมดดำ fix ทุกวันน่ะจันทร์ถึงอาทิตย์น่ะ
อืม อืม
ทุกคนก็เลยบอกโอเคกองอ่ะ เปิดถ่ายรายการเทปแรกเที่ยงคืนนะ
อืม
คือหมายถึงจบจากรายการสดก่อนแฉก่อนเงี้ย แล้วมันจะมีที่ไหนเขาทำให้เราอ่ะ
อืม
เสร็จเที่ยงคืนแล้วถ่ายเสร็จตี 3ตี 4อะไรเงี้ย
อืม
ถึงบอกว่า ก็ได้แต่ขอบคุณแล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้จับทั้งคู่มาเจอกันนะคะ
เอฟ
คนละเทป
อืม
คือเราถ่าย2เทปซึ่งแพรรี่เองอ่ะนางก็น่ารักนะเว้ยคือตอนแรกไป พาแบบไปเยี่ยมเด็ก
อืม
พี่ชอตที่เปิดใหม่ด้วย นั่นแหละแล้วก็กลับมาที่บ้านอีก
อืม
จริงแล้วก็ นางก็อุตส่าห์รอในระหว่างรอก็แบบขนาดเราจับแยกห้องหมดแล้วนะ
อืมหลังจากนี้พี่มดจะทำยังไงดีกับเรื่องที่มันในฐานะที่เราเป็นคนกลางเรื่อง
แต่ยัง
คราวนี้มันไม่รู้จะทำไงอ่ะ
อืม
เพราะว่าอันนี้เราก็ไม่ได้เซตแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น
อืม
คิดดูดิอยู่กันมาตั้งแต่ กับแพรรี่อยู่ตั้งแต่6 โมงจนถึงตี 1ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น อยู่ดีๆทุกคนหวังดีที่จะช่วยไลฟ์เพราะ ทาง production บอกช่วยไลฟ์เพจหน่อยครับอะไรเงี้ยจะได้มีคนตามเอาง่ายๆเลย แค่ต้องการแค่ว่าโอเคเขาได้แชร์ปรากฏว่าไลฟ์มาตั้งนาน ใครจะคิดว่าตอนจบมันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่ทำพูดเขานะ
บอกว่า
ลองไปดูในคลิปว่า แม่ โลกมันเปลี่ยนยุคไปแล้วเนาะ
อืม
มันแค่พูดเขาว่าอันนี้พูดกับคุณลีน่าเลยนะว่าโลกมันเปลี่ยนยุคไปแล้ว
อืม
เมื่อก่อนการด่าคนการเปรียบเทียบคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันอาจจะดีเนาะมันอาจจะดังสมัยแฉแต่เช้าอุ้ยด่าคนอ่านอักษรย่อนี่ดังจริงๆ
อืม
เช้ามาแต่วันหนึ่ง พยายามอธิบายเขาก็จะว่าแม่ เรากำลังตกยุคอยู่หรือเปล่า
อืม
ก็ถามนางไปนะก็เมื่อวานนางก็เหมือนฟังแต่เช้ามานางก็ไม่ฟังแล้วว่าแต่เอาจริงๆถ้าสมมติเอาพูดจริงๆก็ไม่ควรทำอ่ะ
อืม อืมอืม
อ่า
ไอการไปกระชะคือ ปะทะคารมกันสนุกสนานมันว่าโอเค
อืม
แต่การมดดำว่าถ้าเมื่อวานพูดกันแบบเป็นกลางเลยนะ แพรรี่อดทนสูงมากเพราะตอนแรกไปมีการ ไปพูดถึงแฟนเขาไปอะไรเขาอดทนมาตลอดแต่แบบว่าเขาบอกว่าสิ่งที่เขารับไม่ได้เลยคือการดึงวิก
อ่า
อืมอืม
ว่าแบบ แม่วันนี้หนูแต่งหญิงแล้วนะอะไรเงี้ยนางก็พูดอย่างเงี้ยแต่ก็มาพูดคุณลีน่าจังบอก
อืม
ทำไมเหรอมันจะคิดมากทำไมอะไรเงี้ยมัน เราอยู่ตรงกลางก็
อืม
ไม่รู้จะยังไง
เพราะเราก็เป็นคนเอาเข้ามาแต่ก็บางที่บอกว่าวันนี้ที่เอาพี่ลีน่ามาเพราะเมื่อก่อนตอนสมัยเราอยากจะทำรายการแรงๆในยุคที่พวกเราทำรายการแรงๆเราก็ใช้เขาอะไรเงี้ยแค่วันนี้เรารู้สึกว่า คนลำบากอยู่อะไรเงี้ยก็
อืมอืม
ไม่ได้อยากทิ้งเขา
เอามาช่วยแต่ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะเป็นยังไงอันเนี้ยไม่มีใครตอบได้หรอก
อืม หลังจากนี้ถ้าทำงานกันอาจจะต้องมีสคริปต์ให้แกไหมคะ
อาจจะมันดำว่าถ้าจะต้องทำ
อืม
ก็ต้องมีขอบเขตอะ
อืมอืม
แต่คราวนี้ปัญหาคือ
จะคุมได้ไหม
จะคุมยังไง
จะคุมได้ไหมถูก
เออ
เออ เออ
นั่นแหละก็มันก็ไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นเลยจริงๆแล้วก็ไม่ได้เซตไม่ได้
อืมอืม
มาว่าทุกคนก็น่าจะรู้มันไม่ได้เซตอ่ะ
เพราะหน้าก็ไปกันทุกคนหน้าก็เจือนกันหมดเลย
อืม หน้าเวอร์หมด
กูไม่เคยอย่างนี้เลยในชีวิตจริงๆฮะ
มดดำหน้าเหวอออกเออ
ตอนนี้พี่มดดำยังช็อกอยู่เลยเนี่ยยังช็อกอยู่เนี่ย
ช็อก
คือในเหตุการณ์ไม่สามารถจับทั้งคู่มาเคลียร์นะตอนนั้นได้เลยใช่ไหมคะ
อืม
บ้าแพรรี่เขากลับบ้านเลย
พอเสร็จแล้วก็กลับ
อืม
เขากลับเลย
อืม
ก็มัน เขาบอกว่า เหมือนแบบเล่นๆกันอยู่อ่ะแพรรี่มาฉันยังบอกว่ามานี่มาแต่กูขายทุเรียนให้อะไรเงี้ยทุเรียนทอดของนางอะไรเงี้ยยังเล่นกันอยู่เลยแล้วแบบ อะไรแบบงงเนาะบางทีอ่ะ
โมมีนา
คุณโมอามีนาเขาบอกเขาว่าเขาออกมาร้องไห้3 วัน 3
3 วัน3 คืนกับ
โอ้ตายบอกคุย
คืนเพราะว่า
คำพูด
มัมคุยแอนนาไปแล้วโมเอ้ยลูกไม่ต้องไปเครียดไม่เคยโกรธไม่เคยอะไรเลย
อืม
โม
เหมือนเขาเสียใจที่เราไปด่าเขาแรงอะไรอย่างงี้
เธอมันอืม
มดดำไม่ได้ด่านะคะ เดี๋ยวก่อนเข้าใจผิดกันใหม่มดดำยังไม่เคยด่านะ
เออ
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 โอ้อย่างนั้นเรียกว่าด่าแล้วเหรอ
อืม
ก็ไม่ได้
มีอะไรแบบให้ไปพูดกับเขาก่อนให้ไปพูดในรายการ
เออเขากลัวแม่โกรธไงเขากลัวแม่โกรธเขาอะไรเงี้ยเขาเสียใจ
ไม่เขาไม่ได้กลัวก่อนเขาบอกว่าเขาเสียใจที่ก็นับถือเป็นพี่แล้วพี่ก็ไปพูด
อืม
ไปพูดแทนที่จะ
ออกอย่างนั้น
ไปพูดแบบนั้น
พูดกับเขาส่วนตัวก่อน
เออ
เออ
ไม่น่าจะไปพูดผ่านทางสื่ออะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงในเคสในที่เราพูดไปเราไปเตือนในฐานะพี่
ไปเตือน
หวังด
แต่เขามองีว่าเราไปว่าเขาออก
พูดผ่าน
แต่ว่า
ทีวีกับพี่
สื่อไง
เขา
หนุ่ม
ไม่
อ่า
ก็ไม่ต้องไปก็ไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดเป็นบ้าเหรอไลน์ก็มีโทรศัพท์ก็มีไม่โทรมาหาล่ะ
เออ
ตอนนั้นเขาก็น้อยใจเหมือนว่าเอ้ยจริงๆพี่
เออ
น้อยใจบัมคุยแอนนาไปแล้วแอนนาอยู่กับมดดำเกือบทุกวัน
อืมอืมอืมแล้วมีโอกาสได้คุยกับเขาไหม
แล้วยังไงเขาร้องไห้3วัน 3คืนนะคะแม่เขาเศร้ามากเราไม่ปลอบ
เขาต้องนอนลูก เขาต้องนอนลูก
เออ แม่เห็นแม่แม่เห็นเออ
บอกอีโม คุณโม
คุณโมคุณโม
เออ กับคุณโมว่าไงคะ
ต้องนอนลูกแล้วอย่าไปฟุ้งซ่านลูกมันผ่านไปแล้วลูก
เออ เออ เออ
อืม
เนาะ
พี่มดได้เห็นเขาที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์ป่ะคะ
ก็งานแอนนาไม่ใช่เหรอ
อืมอืม
ขบวนการอะไรกันเหรอ ก็คุยกันไปจบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออเออเออแต่ไม่ได้มีการคุยกันหลังจากนั้นที่สัมภาษณ์
แอนนาคุยกับมาดามทุกวันอะ
อืมแต่โมเองไม่ได้
ยังไม่เคยเจอกับโมเลย
อืม
ก็โมก็มาเล่นละครอยู่ช่องวันใช่ไหมล่ะ
อ่า
อืม
อืม
ก็จบไปให้นอนให้น้องไปนอน
จบเรื่องนี้จบ
ต้องพัก
ต้องนอน
เหนื่อยแล้วมันหลายเรื่องแล้วอะ
เออ เออ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Meta News ครบสบทุกข่าว